เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น แต่ยังไม่ทันได้ลืมตาก็ต้องกวาดมือไปคว้าหานาฬิกามา เพื่อกดเลื่อนไปอีก 5 นาที 10 นาทีก็เอา เพียงขอแค่ให้ได้นอนต่ออีกสักนิดนะ แต่การที่เราได้นอนต่ออีกแค่ไม่กี่นาทีนั้น ก็ไม่ได้ช่วยให้เราได้ตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส อีกทั้งยังส่งผลร้ายต่อสุขภาพของเราอีกด้วยนะครับ รู้ไหมครับว่าเพียงเราเลื่อนนาฬิกาปลุกของเราออกไปเพียงไม่กี่นาทีเนี่ย มันจะส่งผลต่อสุขภาพของเรายังไงนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันฮะ ขอบคุณข้อมูลจากสถาบัน Sleep Disorder Center ในรัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกา การเลื่อนนาฬิกาปลุกบ่อยๆนะครับ 5 นาที 10 นาทีเนี่ย เป็นสาเหตุทำให้สุขภาพของเราเสียนะครับ กล่าวก็คือตามข้อมูลวิจัยนะครับของสถาบันที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ย เขาบอกว่าการนอนต่อเพียง 5 นาทีถึง 10 นาทีเนี่ย มันเป็นการนอนต่อที่ไม่มีคุณภาพนะครับ การนอนของเราเนี่ย เมื่อกำลังจะนอนได้ที่เนี่ย เขาเรียกว่า cycle of sleep นะครับ รอบใหม่กำลังจะนอน แต่มันก็ต้องตื่นอีกแล้วนะครับทำให้มันเกิดการหงุดหงิดนะครับ มีการตื่นขึ้นมากลางคันนะครับทำให้เรารู้สึกไม่โอเคทั้งวันเลยนะครับ กลายเป็นนอนไม่อิ่มรู้สึก ตื้อๆนะครับ ระบบการนอนของคนเราเนี่ยนะครับ มันจะประกอบด้วย2 step นะครับ นั่นก็คือ non REM sleep นะครับ กับ REM sleep นะครับสองอย่างนี้แตกต่างกันนะครับ non REM sleep เนี่ยคือเป็นภาวะที่กำลังจะนอนนะครับ แบ่งเป็น 3 ช่วงก็คือช่วงที่เข้านอน ซึ่งเราจะถูกปลุกได้ง่ายและยังนอนไม่หลับนะครับ ช่วงที่ 2 ก็คือช่วง light sleep ซึ่งช่วงนี้กำลังเคลิ้มเลยนะครับ ช่วงที่ 3 คือช่วงหลับลึกนะครับ มันจะเป็นภาวะที่ช่วงที่3เนี่ยเข้าสู่ในโหมดของ REM sleep นะครับ ซึ่งคำว่า REM sleep เนี่ยนะครับ ย่อมาจาก R rapid E คือ eye M คือ movement sleep นะครับ ซึ่งจะหมายถึงช่วงที่ดวงตาของเรานะครับ เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับ คนเรานะครับมักจะฝันในช่วงนี้นะครับ เมื่อหลับลึกเสร็จปุ๊บ พอครบ 90 นาทีปุ๊บ มันก็จะขึ้นไป non REM sleep ใหม่นะครับ พอเข้าช่วงที่ 1 ก็จะเป็นช่วงเข้านอน ซึ่งถูกปลุกได้ง่าย พอเข้าช่วงที่ 2 ก็เป็น light sleep ก็จะเป็นช่วงที่กำลังเคลิ้ม สู่ช่วงที่ 3 ก็จะเป็นช่วงที่หลับลึก แล้วก็เข้าสู่โหมด REM sleep อีกรอบ วนไปอย่างนั้นนะครับ กว่าเราจะตื่นนะครับ อาการเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในการที่เราตื่นนอนในช่วงที่เราหลับลึกนั่นเองนะครับ คือเราจะรู้สึกไม่โอเคทั้งวัน รู้สึกเหนื่อยง่าย เพลีย มีอาการหงุดหงิดทั้งวันนะครับ รู้สึกว่านอนไม่พอ นอกจากนี้การตื่นในช่วงหลับลึกเนี่ย หรือว่าการตื่นในช่วง REM sleep เนี่ย ยังเป็นสาเหตุของการที่เราโดนผีอำ <laughs> ไม่ใช่โดนผีอำนะ แต่จริงๆแล้วมันคืออาการที่เราขยับตัวไม่ได้ทั้งๆที่เราตื่นแล้วนะครับ และส่งผลต่อทำให้เรานอนไม่หลับในตอนกลางคืนจริงๆอีกด้วยนะครับ นะแค่การเลื่อนนาฬิกาปลุกเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพชีวิตของเราขนาดนี้เลยนะครับ โอเค พอมาถึงตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะทำยังไงดี ถ้าเรามีนิสัยที่แบบว่าชอบเลื่อนนาฬิกาปลุกเรื่อยๆ ต่อไปอีก 5 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงครับ ข้อที่1นะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ ครั้งเดียว แล้วกัดใจ ตื่นภายในครั้งเดียวนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกปุ๊บก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับ และอย่าไปกดเลื่อนไปอีกนะครับ แรกๆมันอาจจะ อยากทำต่อนะครับ แต่มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ที่คุณจะลุกขึ้นมา เคยไหมครับที่แบบว่าลุกขึ้นมาแบบเด้งขึ้นมาแบบเมื่อคืนนี่หลับดึกมากเลยนะ แต่เด้งขึ้นมาปุ๊บไปทำงานต่อตอนเช้าแบบไม่มีการเลื่อนนาฬิกาปลุก มันทำให้เรารู้สึกว่ามี energy เต็มเลย รู้สึกว่าทำงานได้อีก1วันเต็มๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเลื่อนนาฬิกาปลุกนั้นจะกลายเป็นคนงัวเงียยืดยาดเคยไหมผมว่าทุกคนเคยเป็นนะ ที่แบบว่าเด้งขึ้นมาแล้วก็ ไปต่อเลยทั้งๆที่เมื่อคืนเนี่ย ไปตากตำมา ตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่2นะครับ หมุนข้อเท้าเหยียดฝ่าเท้าอาจจะช่วยได้นะครับทำให้ลุกขึ้นมาได้นะครับ การเหยียดฝ่าเท้าเนี่ยหมุนข้อมือทำให้ร่างกายตื่นตัวนะครับทำให้เราลุกมาจากที่นอนได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อ3นะครับการตื่นนอนเวลาเดิมทุกวันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกแบบออโต้นะครับให้กับตัวเรานะครับ สมมติว่าเราตื่น8โมงเช้าอ่ะ นานไปเอาสัก7โมงเช้าทุกวันนะครับ เราก็ตื่นให้มันได้7โมงเช้าทุกวันนะครับ ร่างกายเราจะจดจำแล้วมันจะมีความฟิตความ firm อยู่ตรงนั้นแหละครับ ตื่นทุกเช้า7โมง7โมงสังเกตไหมสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะตื่นตี4ตี5ทุกวันนะเขาตื่นทุกวันนะครับตี4ตี5จนเป็นความเคยชินของเขาเลยนะครับ ที่ตื่นสายไม่ได้นะครับ สรุปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ การเลื่อนนาฬิกาปลุกเพียงไม่กี่นาทีนะครับ ไม่ได้ช่วยทำให้ร่างกายของเราสดชื่นนะครับ ถ้าคุณจะเลื่อนนาฬิกาปลุกออกไปแบบนั้นนะครับ คุณนอนต่อไปเลยดีกว่านะครับ นั่นคือคำแนะนำ <laughs> ไม่ต้องเลื่อนนาฬิกาปลุกต่อไปแล้วนะครับ ข้อมูลที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้นำไปปรับใช้ทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตของท่านมันดีขึ้นนะครับ ได้การได้งานมากขึ้นนะครับ ขอให้แฮปปี้กันทุกๆท่านฮะสวัสดีครับ